Hello. นี่นี่ Gibpuri กำลังเล่นเกมอะไรอยู่หรอลิ เฮ้อนั่งลงก่อนสิจ้าน้องปุริ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ นี่คือ World of Tank เกมรถถังเล่นฟรีที่เปิดมามากกว่า สิบ ปี มีรถถังให้เลือกใช้มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คัน กับสนามรบอีก สี่สิบ แบบ และยังมีของแจกฟรีอีกด้วย เพียงเข้าลิงก์ด้านล่างนี้ใส่โค้ด TANKTASTIC แล้วกรอกรายละเอียดใบสมัครหน้านี้ก็รับไปเลย รถถังพรีเมียม T หนึ่งสองเจ็ด tier สาม พร้อมคนขับสุดเทพ ทองอีก ห้าร้อย เหรียญ บัญชีพรีเมียม เจ็ด วัน และช่องจอดรถถังอีกหนึ่งช่อง ก่อนอื่นเลยพี่จะพาน้องปูริไปรู้จักกับรถถังแต่ละสายซะก่อน ซึ่งในเกมนี้มีรถถังทั้งหมด ห้า สายได้แก่ รถถังเบา light tank รถถังเกราะกระดาษที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยสอดแนมคอยสอดส่องหาศัตรู รถถังกลาง medium tank รถถังขนาดกลางมาตรฐานแสนอเนกประสงค์ทำได้เกือบทุกหน้าที่ในเกมนี้ รถถังหนัก Heavy Tank รถถังหนักเกราะหนากับปืนใหญ่บ้าพลังแต่ทุกอย่างช้ายังกระเต่า ยานเกราะพิฆาตรถถัง Tank Destroyer ยานเกราะที่ไม่ใช่รถถัง ผู้มากับ skill ซ่อนตัวและปืนใหญ่ที่ยิงเร็วและแรง สุดท้ายปืนใหญ่อัตราจร Artillery ปืนใหญ่เคลื่อนที่ทำหน้าที่ยิงจากระยะไกล คอยมองท้องฟ้าไว้ให้ดี เพราะอยู่ดีๆอาจจะมีกระสุนตกใส่หัวก็ได้นะ และ Gibpuri เล่นรถถังสายไหนล่ะลิ หึ พี่อะเหรอ ก็รถถังหนักละมั้งสำหรับพี่แล้วพี่หลบอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่อะเพราะงั้นขอเน้นถึกดีกว่า อึดถึกทนยิงแรงถึงจะเหมาะ ว่าแต่น้องปุริสนใจรถถังสายไหนหรอ เราสนใจปืนใหญ่อัตราจรริยิงได้ไกลแถมยังแรงมากอีกต่างหากริไม่ต้องไปต่อยตีกับใครที่แนวหน้าด้วยริ
Wow.
อะไร อะไรทำไมยิงไม่โดนอะดิ
What the fuck was that?
What the fuck? เราว่าเราขอเปลี่ยนไปเล่นยานเกราะพิฆาตรถถังดีกว่าเลย <laughs> ปืนใหญ่อัตราจรมันไม่เหมาะกับมือใหม่อะนะ <laughs> จริงๆเกมนี้รูปแบบการเล่นค่อนข้างง่ายนะ สามารถแบ่งออกเป็นสองสายเลย ได้แก่ หนึ่ง แบบสันติวิธีคือการเข้าไปเล่นแบบจะยิงใครก็ได้หรือจะไม่ยิงใครเลยก็ได้ เพียงแต่เราก็ต้องทำหน้าที่โดยการยึดฐานที่มั่นของศัตรูให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเอาชนะแบบไม่ต้องฆ่าใครเลยก็ได้ค่ะ
Wow.
สอง เมื่อสันติไม่ใช่ทางออกวิธีก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยิงให้หมดเลยสิคะ เดี๋ยวก็ชนะเองนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้ขอพาในท่านแล้วก็คุณหนูเข้าสู่ gameplay ด้วยระบบกราฟิกที่แสนจะสวยงามทำให้เราได้บรรยากาศเหมือนอยู่ในป่าเขาจริงๆ เริ่มเกมมาสำหรับรถถังหนักที่ใช้กระเต่าอย่างเรา ลานกว้างคงจะไม่เหมาะนะคะ เพื่อความปลอดภัยกิ๊บขออ้อมเขาหน่อยก็แล้วกัน โอ้เราเจอศัตรูเข้าแล้วค่ะ ปัญหาสำหรับรถถังหนักอย่างเรา ไม่รู้ทำไมทำไมชอบยิงตีตะขาบซะจังเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแต่ในฐานะที่กิ๊บเป็นรถถังหนัก หรือเป็นตัวเปิดเป็นตัวแท้งเราก็ต้องนำหน้าไปเลยค่ะ ตามมาแล้วจ้าเจ้าลูกเจี๊ยบที่น่ารัก อะจ๊ะเอ๋ จังหวะนี้ไม่ต้องรีบเข้านะคะ รอความพร้อมกันก่อนอ่าหนึ่งเมตรแต่ว่ายิงไม่เข้าล่ะตัวเอง อันนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันนะคะ <laughs> อ่าโอ้ อันนี้เจ็บจริง แคมรอเลยแล้วกันนะตรงเนี้ย อ่า อ่าสวัสดีตัวฉันอีกคนนึง อีกฝ่ายก็คือรถถัง ที ยี่สิบเก้า นะคะ รถถังคันเดียวกับที่เราใช้อยู่ในตอนนี้เลย มาดูกันเลยดีกว่าว่าใครคือตัวจริง ตอนนี้รู้สึกอีกฝ่ายกำลังเอาซากรถของเพื่อนมาเป็นโล่กำบังให้ตัวเองอยู่นะคะ อืม แต่ป้อมปืนเขียวแบบนี้จะไม่ยิงได้ยังไงกันล่ะคะ เข้าเต็มๆ เข้าสู่ช่วงการสอนเล็งยิงกับ Gibpuri ค่ะ เกม World of Tank นั้นเราจะเห็นได้ว่าในเป้าปืนของเราจะมีเครื่องหมายวงกลมเล็กๆอยู่ตรงกลาง วงกลมอันนี้จะใช้บอกจุดอ่อนของเกราะศัตรูค่ะ เพื่อการยิงเข้าเป้าให้เกิดความเสียหายต่ออีกฝ่าย หากเป็นสีเขียวแสดงว่าตรงนั้นคือจุดอ่อนของศัตรู สามารถยิงส่วนนั้นเพื่อสร้างความเสียหายที่มากกว่าปกติได้ หากเป็นสีส้มแสดงว่าตรงนั้นคือจุดที่สามารถยิงได้ค่ะ แต่ศัตรูจะได้รับ damage ตามปกติ แต่ถ้าหากเป็นสีแดงจุดนั้นคือจุดที่แข็งที่สุดของรถถังคันนั้นแล้ว และก็ไม่อาจจะเกิด damage อะไรขึ้นเลย เพราะงั้นเก็บกระสุนเอาไว้ยิงจุดอื่นเถอะนะคะ แต่ในบางกรณีถึงแม้จุดจะเป็นสีแดง แต่เราก็สามารถยิงจุดสีแดงที่เป็นกล้องเล็ง ตัวปืน และก็ตีนตะขาบเพื่อลดความสามารถของอีกฝ่ายได้เช่นกัน หากเรายิงไปที่กล้องเล็งจะทำให้กล้องเล็งของอีกฝ่ายเสียหาย และไม่สามารถเล็งระยะไกลได้ แต่หากเรายิงไปที่ตัวปืนจะทำให้เป้าปืนขยายในระดับที่อีกฝ่ายเล็งยิงยากขึ้น หากเรายิงไปที่สายพานตีนตะขาบจะทำให้รถถังอีกฝ่ายหยุดนิ่งค่ะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ยังมีจุดอื่นๆที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของตัวรถเช่นกันค่ะ และทุกจุดสามารถใช้อุปกรณ์ซ่อมได้ทันที แต่จะมี cooldown อุปกรณ์ซ่อมเมื่อซ่อมเสร็จนะคะ ตุ้ม อา โดนเข้าไปอีกนัด เล็งแม่นๆแล้วก็ยิงเอ้า โถยติดซากรถถังศัตรู โผล่มาแบบนี้ เอาไปเลย ฮันแน่ จะมายิงอะดี เอาละนะเล็งแม่นๆแล้วก็ยิงไอ้บ้าเอ้ยติดซากรถอีกแล้วอ่ะ <laughs> ยิงไม่เข้า นั่นนั่นนะจะใช้ซากรถเพื่อนอีกแล้วเหรอ ไม่มีจุดเขียวให้ยิงเลยอ่ะ กระดึบแป๊บนึงกระดึบ เฮ้ยอย่าหนีสิเฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละเอากระสุนไปกิน <laughs> เอาละแกเป็นลายต่อไป เปรี้ยงเข้าให้โอ้โอจะหนีไปไหนจ๊ะ เอ้า ล้าเฉยเลย ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรา ล้าคนอื่นก็ได้ค่ะ <laughs> โอเคเหลือศัตรูอีกแค่สองคันเราก็จะชนะแล้วได้เข้าไปได้เข้าไปทุกคน เรียบร้อยจบเกมค่ะ แม้ว่าเกมนี้จะดูเหมือนเราเอาชนะได้อย่างสวยงามแต่จริงๆแล้วมันคือหนึ่งในแมตช์ที่หาได้ยากเลยค่ะในบางด่านเราอาจจะเจอรถถังที่มี tier สูงกว่าเราหรือน้อยกว่าเราก็ได้ซึ่งถ้าเราเจอ tier ที่สูงกว่าเราแล้วก็มันคือหายนะเลยล่ะค่ะ อ้าวลงมาแบบนี้ก็สวยดีคะ นี่แน่ยังยังเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยมาเอาชนกันนี้เลยใช่ไหมเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมอืมแลกแลกกันแลกกันแลกสุกตาย <laughs> เป็นไงล่ะสดดีนักอุ้ยตาย หลบตัวนี้หลบตัวนี้ได้ไหมอุ้ยซ้ายก็มาขวาก็มา เอาไงดิ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย และในบางโอกาสเราก็ต้องอาศัยทีมเวิร์กแล้วก็การเสียสละเล็กๆน้อยๆเพื่อชัยชนะนะคะ เอาเลยนะเพื่อนเราแทงเองมาเลยมามามา ย่า โอ้ยแลกกันเอาเลยเพื่อนจังหวะนี้แหละ เอาเลยเพื่อน เป็นแม่สวยๆวัดไอ้
นานี้
เพื่อนอย่ายิงว่าว สุดท้ายสำหรับพลทหารหน้าใหม่ก็อย่าลืมสมัคร ไอ ดี โดยใช้โค้ด TANKTASTIC ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อไปรับไอเทมมาตั้งตัวกันด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนคลิปนี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ อย่าลืมโหลด World of Tank มาเล่นกันเยอะๆกันด้วยนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โค้ดอยู่ใต้คลิปนะอย่าลืมลาอย่าลืมล่าบ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันนะริ สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ